สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้บอยรถที่โคตรคุ้มเอามาแนะนำพูดจากใจจริงครับคันนี้บอยแนะนำจริงน่าใช้มากๆตัวนี้นะครับเป็นตัว Mitsubishi RalliArt นะฮะออกห้างมา เจ็ดแสนห้าพัน บาท แต่วันนี้อยู่ที่น้อง สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนต่อเดือนนะ เดือนละแค่ เจ็ดพัน เท่านั้นเอง มาดูครับว่ารถสวยขนาดไหน กระจังหน้าสีดำ black piano มาให้แบบนี้ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์มาให้อยู่แล้วนะครับ แล้วเรามาดูในส่วนห้องเครื่องครับ ตัวนี้พี่ดูนี่ฮะ น็อตเลิศฝาเฝอไม่มีขยับเลยนะดูสิไล่มาให้สวยๆแบบนี้คุณนึกบอกนะฟังเสียงเครื่องดูน่าใช้จริงบอยรับประกันเลยครับคันนี้นะเรารับประกันทั้งหมดสามร้อยสี่สิบสี่จุดนะโครงสร้างตัวถังรถยนต์ทั้งหมดเลยนะครับพี่ดูนี่ตัวล้อนะครับได้เป็นล้อสีดำมาเรียบร้อยกระจกมองข้างมาพร้อมไฟเลี้ยวมือจับเป็นสีดำ black piano ให้นะครับตัวนี้เลขไมล์สองหมื่นแปดพันนะครับพี่ดูภายในสวยกลิ่นหอมหอมกรุ่นๆแบบนี้นะครับเป็นเกียร์ธรรมดาผมดึงให้นี่ดูพี่ดูนี่เม็ดสปอตสวยๆโอเคถ้าเกิดซื้อรถของบอยไปแล้วปรากฏว่าชนเอาไปอวดเพื่อนและขายหน้าเขาเอากลับมาคืนเดี๋ยวแถมคันใหม่ให้คันหนึ่งเรามาดูนี่นะครับตัว RalliArt จะเป็นแบบนี้เลยแล้วก็ในส่วนของตัวข้างหลังนะครับน็อตน็อตไม่มีขยับเลยสวยๆนะครับกลัวว่าบรรทุกหนักไหมพี่ดูนี่ โอเคนะครับแล้วก็ถ้าสนใจรถคันนี้นะครับทักมาได้เลยนะครับบอยออโต้กรุ๊ปมีนบุรีออกรถกับบอยไม่ต้องวัดดวงจริงๆเรารับประกันครับพี่ผ่อนตรงเดี๋ยวน้องดูแลเองบ๊ายบาย